สวัสดีค่ะ วันนี้มามานะกับน้องชลีนะคะ มีสาระดีๆจะมาบอกนะคะเคล็ดลับในการเพิ่มน้ำนม และกระชับหุ่นเพรียวของมากันค่ะ ทุกวันนี้น้องชลินอายุ สิบเอ็ด เดือนแล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำนมทานอยู่ตลอดนะคะ คือจะบอกนะคะว่านัทเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาน้ำนมมาน้อย น้ำนมหดไม่ค่อยมานะคะ ตั้งแต่แบบคลอดน้องจากโรงพยาบาลแล้ว คือนัทใช้วิธีการผ่าคลอดนะคะ เพราะน้องเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่ สามโลกว่าเลย ทีนี้เนี่ยพอน้ำนมไม่ค่อยมานะคะ ก็ต้องทานอาหารที่กระตุ้นน้ำนมอย่างเช่น พวกแกงเลียงผัดขิง หรือว่าพวกน้ำอินทผลัมต่างๆ น้ำนมมันก็ยังไม่ค่อยออกเลย นัทก็เลยลองไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มน้ำนมนะคะ มาทาน พอทานเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์นะคะ คือเราก็รู้ว่าแบรนด์ไหนที่แบบเราทานแล้วเราเห็นผลกับตัวเราน้ำนมมา หรือว่าแบรนด์ไหนไม่มีนะคะ นัทก็เลยมองว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะนัทลองทำแบรนด์ของตัวเองไปเลยดีกว่านะคะ จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ชื่อว่าเชอร์มิกิ by เชอริเน่ค่ะ เพราะว่ามามานัทนะคะ และน้องเชอรินตั้งใจทำออกมานะคะ เพื่อแม่ๆทุกคนที่มีปัญหาเหมือนกันค่ะ คือนัทก็เป็นแม่คนหนึ่งนะคะ ที่รักลูกมากแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยได้ทานน้ำนมแม่ให้ได้เยอะและนานที่สุด เพราะว่าทุกๆคนก็ต่างบอกนะคะ ว่าน้ำนมแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แล้วก็เป็นภูมิต้านทานสำหรับลูกน้อยด้วย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้การที่เราจะรักลูกนะคะ เราก็ต้องรักทั้งภายในร่างกายเขาแล้วก็ภายนอกนะคะ รวมอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียว สามารถทานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่แนะนำนะคะ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องและอยากเห็นผลเลยนะคะ แนะนำทานเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ดนะคะ เห็นผลภายใน เจ็ด วันเลยค่ะ และหลังจาก หนึ่ง เดือนเนี่ยพอน้ำนมมันเริ่มมาแล้วก็ทำสต็อกได้แน่นอนค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น two in one นะคะ คือนัทมองว่าการที่คุณแม่จะต้องไปนั่งซื้อ หนึ่ง กล่องเพื่อเพิ่มน้ำนมอีก หนึ่ง กล่องเพื่อลดหุ่นเนี่ย มันเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะคะ แล้วมันก็เสียเวลายุ่งยากในการกิน ไม่งั้นก็ต้องกินวันหนึ่งโอ้โห สี่ ห้า หก เม็ดเลย อันนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยแค่ไม่เกิน สี่ เม็ดนะคะ ก็จะได้น้ำนมนะคะ ที่เป็นสต็อกให้น้องๆได้ทานนี่แข็งแรงน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หุ่นคุณแม่ก็จะเพรียวกระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ ยังไงนะคะ มามานะและก็น้องเชลินก็ขอฝากเชอร์มิกิ by เชอริเน่เอาไว้ให้ทุกๆคนนะคะ จะได้รู้นะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่เห็นผลปลอดภัยมีอย.นะคะ แล้วก็ทำให้ลูกน้อยเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ เชลินจ๋า ไม่กินนะ เอ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกันแบบว้าน่ารักจังเลย ไปไหนคะ จะพามาม่าไปที่ไหน ไปนู่นแล้วอ่ะ ไปไหม เล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ